สำบายไหมพี่น้องสำบายดีพี่น้องตอนเช้าๆยามสวยๆพี่น้อง สาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง โปยุก้าเนี่ยบ่ในใด ลกง่ายอยู่ แต่หักหลายเนาะ
หักหลายหักดึงบ่ยากเลย
นี่บ่เอาหลายดอกเดี๋ยวเอาสิมัดพอ
เด้อหันนั่นเองเด้อ
เออ
คือแต่แท้เด้
แล้วแต่คาบัตรพี่น้อง มื้อนั้นก็บ่มีเวียกพี่น้องมีคนเผากล้าอะไรสิมาลกกล้าบัดนะ พี่น้อยน้อยเก่งเขาได้ ฮะ
สองงานนี่เราได้ว่าเขาจะไปหัว
เจอกันตลอดว่า
บ่แล้วว่าแต่เฮิงแล้วไปนาเสน่ห์น่ะเด้ ไปแล้วพากันมากินดิโด้เข้ามาแล้วเขาหายหัว เขาหายกิน ผู้เจ้าเขา
จะคัดสิ กล้าพี่น้องลบมุมหมดกล้าเนี่ย มันลดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คนงานกับบ่หลายแบบพี่น้อง เฮาอยู่20คนนี่บ่
โอ้ย
มาฮอดน่ะนะประมาณ10นี่แหละ สิเอา10มัดพอตัวเองนะได้แต่ค่าบัตรก็พอ <laughs> ถ้าเงินเดือนยังบ่ออกเดี๋ยวนี้ ม่วนๆพี่น้องลูกกะพี่น้องหมุนจอยเด้อพี่น้องเด้อ
มาอีดา
ลูกกาน้อยพี่น้อง
มาดกก้าใบจ่อย
เบิ่งหน้านะเบิ่งหน้าดู พี่น้องยันดำคือซั่น
โอ้ยดำคือเป็ดมัด
มาเจ้าแล้วแหละเจ้าน่ะแล้วแหละ
แล้วแต่พี่กายดิพุ่นแหละโอ้ยให้ได้ดำหน้าบักละฮักกระตกกะฮักของท่านได้ซ้ำซ้ำ
ของข่อยซ้ำเด้ของข่อยนี่พอดำแล้วไปซ้อนที่ก็ดำแล้ว
เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ด
นุนสูงเฮ็ดคูปี
เฮ็ดหน้าไส
น้ำบ่อยนี่
เออ อันน่ะกะกูก็ซ้ำ
เออซ้ำนำบ่
เออน้องเจ้าคอน
หลกก้าพี่น้อง มัดจักบาทกับมัดนี่
อ้าว กูลืมมึง
มัด 2 บาทพี่น้อง
กูสิได้บ่เฮ้ย
ได้ก็ค่อยหลกไปพี่น้อง บ่ได้ก็ค่อยหลกไปพี่น้อง มีหญ้าบ่นี่นะ
เออ ไปลัดหน้าเขา โอ้ย นี่มันหนาได้ ถ้ามันแล้วนี่
จ้า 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 ใส่
มันแล้วก็เลิกตาใหม่
สี่ตาเพิ่น
เด้อ มาดกกาเด้อ โอ้ย
หลกกาเด้อพี่น้องเด้อ
ดกกาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย กาเด้อ ไปตามสายแต่ว่า
กาอ่อนเนาะ ตั้งที่หนึ่งพอดีดำเนาะ
เบิ่งคักเลย น้ำสิตกหน่อยจ้า เฮ้ย เข้าปากแม่มึงเด้อ
โอ้ย มาแล้วเนาะ งามตะกะเนาะ สะออนกะเด้ ผู้น้อยเป็นถงพี่น้อง
อย่าว่าเด้อ วันละ 300 คนหนึ่งกะ
300 ไปแต่ 6 โมงเด้อ
มาแต่ 5 โมงก็ได้เฮ้ย 7 โมง
5 โมงก็ได้ว่าซั่น เออ จัดไปพี่น้อง พวกมันเป็นถงพวก พอสิแล้ว พู้น ตากะพี่น้อง มันน้อยๆ ก็หลกเก่งเนาะ มื้อซ้ำสิแดดมื้อนี้เนาะ เคยเห็นสปินเอาอ่อมผักกุมไปให้บ่
อ่อมผักกาด
ผักกาดบ่ หักแซ่บบ่ได้ อีเจ๊ก็รับไปให้เมื่อคืนนี่นะ บ่อยู่เด้ตอนนั้น ค่ำก่อน
บ่ได้พอมัด บ่ได้พอมัด อย่ามาเว้า
ลงมา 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 บ่ แล้วสิมัดบ่นี่ มัดดูหา มัดให้ป้าลุงเบิ่งดูหา มัดบ่เป็นพี่น้อง กล้าอ่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย น้ำมันจะนอง
ผู้ใด ฮะ อายกล้องวะ
สบายดีเพิ่นแน่
พี่น้อง บ้านบ่อพี่น้อง
อวยหน้าไปหาเพิ่นแน่น่ะ เพิ่นเว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็นพี่น้อง ก็คือกะกะ
อายเพิ่นว่า
อายกล้องพี่น้อง ย้านกล้องบ่ บ่เคย
ย้านกล้อง เพิ่นอายกล้อง
ตายแต่หญ้าเอ้ย
สั่นเอา หญ้าหลักอะ สั่นเอา มันก็สิได้แต่หญ้านี่แหละ ให้ดำเนาะ
สิเขียวกล้าบ่เขียวหญ้า อันนี้นะ
เขียวหญ้าบ่น่ะ หญ้านี่แหละมันสิบ่เบิด หญ้าก็คือกันกับกล้า
<laughs>
เบิดก็เฮ็ดไปโลดนะ เอาไว้กล้าหาดอกเสาหยัง
เอ้า ว่าไปเลยพี่น้องมัน
ของได้เตะดอก
ถ้ากล้าน้องบ่ กล้าเอื้อยบ่ เอื้อยคือน้อง
ของน้องสาวข่อยนี่ล่ะ
น้องสาวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นหน้าหลายถุงเพิ่นอยากดำ
โอ้ ถ้ามันตัดสิม่วนนะท่านนะ โคตรเซฟอยู่
ก็นี่แต่ว่า
ทางนั้นปูดเนาะทางนั้น มีน้ำเนาะ ใช่แห้งก็สิลกม่วนวะ ใช่ปูดเนี่ยอยากย้อมก่อนนะ ลกยาก
เอ้ย กูได้มัด
พี่น้องเพิ่นงามคือหยังนี่ มัดกล้านะ มา 2 บาทพี่น้อง
มาแล้วล่ะเอ้ย
ทันได้ได้แม่
เอ้ย แต่ฟังเจ๊จ่อยพากอยู่หั่นแหละ
<laughs> เจ้าสิได้กล้าบ่ หลกก้าพี่น้อง
บ่ได้ก็กูเสีย กูก็เสียหญ้าพี่บอกเบิดมื้อวานนี่
เออ
นาพุ้นแหละ มาแต่ทำงานยังบ่ได้นั่งจักบาทเลย ทำงานก่อสร้างอยู่บ้าน
กุ้ง เขาเจ้าบอกอยู่นางมื้อน่ะ เก็บเงิน 100 นะ
พี่น้อง มาฮอดส่ำนี้ก็ขอลาปิดคลิปเด้อเพิ่นเด้อ ฝากติดตามเด้อเพิ่นเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี